สวัสดีครับ ผมวินไฮโซ DIY วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิว Power Bank ห้าร้อย มิลลิแอม น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสั่งซื้อจาก โฆษณาขายทาง Facebook ครับ นี่เพิ่งไปรับมาจากไปรษณีย์เมื่อกี้ อันนี้เป็นสีขาวนะ นี่ หน้าตาหล่อเลย เดี๋ยวผมแกะสักครู่นึงแป๊บนึง ดึงออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ห้าพัน มิลลิแอม แล้วก็มีตัวนี้แถมมาให้ สายชาร์จ แล้วก็คู่มือการใช้ซึ่งไม่จำเป็นเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าหล่อขนาดไหน ผมเลือกเป็นสีขาวนะครับ ห้าพัน มิลลิแอม นี่ ดูดิ ห้าพัน จริงว่ะ กล้องมาซูมว่ะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย อะไร อู อี อี อีพู อีรู้ หรือเปล่าไม่รู้ เอ่อ แบตเตอรี่สำรองจากประเทศจีน โอเค เขาบอกว่ามีปุ่ม แอล อี ดี มีไฟ อ๋อ มีช่องสองพอร์ต นี่ เดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จดูนะครับ เสียบชาร์จแล้วครับ มันก็จะมีไฟขึ้นประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่า จะใช้ได้ดีหรือเปล่า แค่นี้แหละ อ้าว หยุดยังไงอันเนี่ย